มาคลิปที่แล้วมีคนบอกผมเรื่องมากนะฮะในการแบบว่าที่ผมเอาผลพระไปเทรดแล้วเรื่องมากก็จะเอาผลนู้นผลนี้อะไรอย่างนี้แต่สำหรับคลิปเนี้ยโอเคเดี๋ยวผม ก็จะเรื่องมากเหมือนเดิมนั่นแหละ มันไม่ได้เรื่องมากหรอกทุกคนก็คือผมแค่คิดว่าแบบว่าผมก็เอาผลที่แบบคุ้มกับผมอะผมเอาผลพระไปแลกกับเขานะเว้ยผมก็ต้องเลือกหน่อยสิว่าแบบว่าผมจะผลไหนมันคุ้มกับผลพระที่ผมเอาไปแลกอะไม่ใช่ผมจะเอาผลพระไปแลกแล้วจะเอาผลอะไรกลับมาก็ได้ผมไม่ได้แจกนะเว้ยทุกคนผมก็แบบขออนุญาตเลือกหน่อยละกันไม่ใช่ว่าแบบจะเอาผลอะไรมาแลกก็ได้นะก็ผลพระผมก็หามาเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้ได้ง่ายๆนะเว้ยโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรื่องมากเหมือนเดิมไม่สิเดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันเอ้ยจะแก้ตัวไงวะเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทรดผลกันอีกรอบแต่วันนี้เอาเป็นผลอะไรดีทุกคน เอาผลอะไรไปเทรดดี เอาผลพิษไหมทุกคนถ้าเราเอาผลพิษเราจะได้ผลอะไรกลับมาวะเอาผลพิษไปเทรดไหมทุกคนโอเคเอาผลพิษละกันคลิปนี้นะฮะโอ้โหแต่มันเป็นผลแดงอะทุกคนเราจะได้ผลอะไรกลับมาวะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพยายามไม่ค่อยเรื่องมากแล้วกันเดี๋ยวจะแบบว่าโอเคพอแบบมองว่าผลนี้โอเคแล้วก็จะเอาแล้วกันทุกคนจะได้ไม่ต้องว่าเรื่องมากอีกนะฮะโอเคทุกคนก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเทรดกันเลยไหมโอเคป่ะก่อนจะไปเริ่มกันทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะคนละ1ไลค์โอเคป่ะเราไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเทรดกันเลยดีกว่าทุกคน
Okay.
24Pay ร้านบริการจำหน่ายผลปีศาจและเกมพาร์ท map Blox Fruits rate สูงและยังมีจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทแถมยังมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และยังมีบริการจำหน่ายสินค้าของ map อื่นๆเช่น King Legacy Anime Adventure Shindo Life หากดูมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคเซิร์ฟนี้ก็มีคนเทรดอยู่นะทุกคนนี่ตอนนี้มีเวล700หรือเปล่าคนนี้ใช่ไหมเวล700โอ้เขาผล control มาเทรดให้นะแต่เราลองเอาผลพิษดูสิผล control ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ว่ะทุกคนมัน ถามว่ามันระดับมัน rare ไหมมันก็ rare แหละแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้เพราะว่ามันเล่นยากนะฮะมันค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วก็ผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะทุกคนแทบไม่เคยเล่นเลยนะฮะโอเคไหนลองคนนี้สิคนนี้เขาใช้ผลพระนะฮะดูสิว่าเขาจะเอาผลอะไรมาแลกกับเราอุ้ย เขาผลพระมาแลกกับเราเว้ยทุกคนเราเอาดีไหมเอาไหมทุกคน เขาให้ผลพระเอาผล control มาอ้าวเอาผลพระออกงี้ก็ตัดสินใจได้แล้วว่าไม่เอานะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผล control ผมไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะฮะแทบไม่อยากได้เลยนะผล control แทบไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผมนะฮะโอเคสำหรับเซิร์ฟนี้เขาจะมันมีแต่คนที่เขาเวลแบบว่ายังไม่ถึงพันนะให้เขาเทรดกันไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปเทรดกับเวลที่มันพอๆกับเราดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟก่อนแล้วกันทุกคน
Okay.
1 hour later.
โอเคเซิร์ฟนี้เหมือนจะมีคนนั่งอยู่นะฮะปึ๊บโอเคเราเอาผลพิษออกมา ปึ๊บถือว่าเขาจะให้ผลอะไรอุ้ยเขาให้ผลสายฟ้านะเอ้ยแต่อันนี้ถ้าเป็นผมเอานะผลสายฟ้าเพราะว่าปกติผมใช้ผลสายฟ้าอยู่แล้วนะเอ้าเขาโดดไหมอ่ะเอ้าเขาโดดอ่ะเอ้านั่งคนใหม่ก็ได้วะอ่ะผลพิษไม่ถ้าเมื่อกี้เขาเอาผลสายฟ้าให้ผมเอานะเออแต่เขาไม่ให้วะผล portal เหรอผลไอซ์เหรอไม่เอาน้องเอาผลสายฟ้าได้ไหมอ่ะถ้าผลสายฟ้ากดเลยนะผลสายฟ้ามาผลสายฟ้ามา มาเดี๋ยวกดให้เลยมาเอาผลสายฟ้ามา เอาอีกผลได้ไหมโอเคมาเอาก็เอาวะทุกคนผมเอาเพราะว่าปกติผมเล่นผลสายฟ้าอยู่แล้วไงทุกคนเออผมถนัดผลสายฟ้านะก็เลยโอเคไม่เป็นไรก็เอามาถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มละได้อยู่ได้อยู่โอเคผลแรกเราได้มาเป็นผลสายฟ้านะเราผลพิษไปแลกทุกคนว่าเอาผลพิษไปแลกผลสายฟ้านี่คุ้มไหมไม่รู้อ่ะผมแค่แลกตามที่ผมแบบผมเล่นอ่ะเออดูผลสายฟ้าผมมีแค่2ผลนะโอเคตอนนี้เราได้มาแล้วผลหนึ่งโคตรไวเลยคลิปนี้จะจบไวหรือเปล่านี่ <laughs> โอเคทุกคนอุ้ยคนนี้แค่ผลเสือนะฮะมาเผื่อเขามีผลดีๆปึ๊บอ่ะเอาผลพิษไปเอาผลอะไรมาคนนี้เขาใช้ผลเสือนะทุกคนดูซิว่าเขาจะให้ผลอะไรเรานะฮะ ผลสายฟ้าอีกแล้วถ้าผลสายฟ้าอีกไม่เอาแล้วนะมันขอคุ้มกว่านี้อ่ะขออยากได้คุ้มกว่านี้อ่ะได้ไหมอ่ะไม่อยากได้ผลสายฟ้าแล้วอ่ะมันจะซ้ำกับรอบเมื่อกี้นะเอาผลอื่นได้ไหมนายเอาผลอื่นได้ไหมอ่ะนายฮัลโหลโกจัวซาโตรุไม่ใช่โกโจด้วยนะ ไม่เอาอ่ะผลสายฟ้าได้ไปแล้วขอผลอื่นได้ไหม เฮ้ยคนนี้จะเอ้าใช้เหมือนกันเลยใช้ผลเสือเหมือนกันนะฮะขอนั่งหน่อยอยากเทคนนี้เนี่ยคนนี้ ขอมาเทหน่อยได้ไหมเผื่อเขาให้ผลอะไรดีๆเรานะ มาไม่เอาโกโจอ่ะเอาคนนี้เอาเขาเดินหนีว่ะทุกคนโอเคย้ายเซิร์ฟก็ได้เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟใหม่ทุกคนโอเคทุกคนเราอยู่เซิร์ฟใหม่แล้วนี่มีคนนี้มีนั่งอยู่นะฮะเขาใช้ผลสายฟ้าดูซิว่าเอาผลพิษไปให้แล้วเขาจะให้ผลอะไรกับเราปึ๊บอุ้ย โมจิเหรอเอาไหมทุกคนเอาดิก็ดิเอาไหมอ่ะ เอ้าเขาไม่เอาอ่ะทุกคนอะไรอ่ะเขาไม่เอาผลเราอ่ะโอ้อะไรวะแล้วเดินหนีไปบวกกันเลยนะโอ้โหขี้เกียจย้ายเซิร์ฟแล้วนี่โอ้อะไรย้ายเซิร์ฟอีกก็ได้ โอเคทุกคนโอ้โหหาเซิร์ฟนานจัดกว่าจะมีคนมานั่ง trade กันมาแต่คนนี้เขายังเวลน้อยอยู่ไม่รู้เขาจะมีผลมาแลกกับเราหรือเปล่านะฮะไหนผลพิษอยู่ไหนปึ๊บโอเคคนนี้เขายังเวล755อยู่เลยทุกคนไหนมีอะไรมาแลกหรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหล เวลเอ้าออกไปเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนตรงนี้มีคน trade กันอยู่นะฮะไม่รู้เขาจะ trade ผลอะไรกันไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะฮะตรงนี้อ่านไม่ออกซะด้วยมีการบอก OKKO ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็มีคน trade กันเฮ้ยไม่ได้ trade กันเสร็จอะขอ trade ด้วยได้ไหมอะได้เสร็จยังอะสองตัวนี้เฮ้ยไอคนนี้โดดทำไมคนนี้มันยังนั่งอยู่วะ เฮ้ยมึงหลุดหรือเปล่านี่มันหลุดหรือเปล่าอะเนี่ยเขาหลุดหรือเปล่าวะ เอ้าหายไปเลยมาขออนุญาตต่อปึ๊บปึ๊บพิษมาดิเอาอะไรมาให้ spider หรอกับผล love เอาดีไหมทุกคนมัน มันไม่คุ้มอ่ะเห็นปะดูดิมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะทุกคนว้าโอเคไม่เอาดีกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะทุกคนเห็นไหมผมก็เลยแบบว่าอาจจะต้องคิดนิดนึงอ่ะไม่ผมคิดด้วยหรอให้ผมแบบว่าโอ้เอาผลพิษเอาไว้ใครเอาผลอะไรมาให้แล้วกดยอมรับได้นี่คือเอาเลยใช่ไหมวิผลพระผล gravity ผล spider ทุกคนเอาไหมเอาเลยไหมทุกคนกดมาดิอย่างน้อยมีผลพระให้เรายังสามารถเอาไปต่อยอดได้นะผล gravity มาอีกแล้วเหรอแต่ละคนนี่เขาไม่จำเป็นต้องใช้ผล gravity กันหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเขาเอาผล gravity มาให้อย่างเดียวเลยโอเคมาเหมือนเขาจะยอมรับแล้วนะโอเคมาดูสิว่าเขาจะเอาจริงหรือเปล่า3 2 1ฟึ นั่นไง ว่าแล้ว ดูมันทำตัวมาปึ๊บวิผลพระอีกแล้วโอเคกดเลยผลพระกับผลสายฟ้าไม่รอไม่รีรอนะ โอเค บูด้าด้วยได้ไหมขอผลพระด้วยได้ไหมโอเคมาโอเคอย่างน้อยก็มีผลสายฟ้านะฮะจริงๆอยากได้ผลพระมากกว่านะเพราะว่าผลพระสามารถเอาไปต่อยอดได้นะทุกคนสามารถเอาไปทำคลิปอื่นได้นะฮะ ปึ๊บโอเคไม่เป็นไรคลิปนี้เราไม่ได้ผลพระไม่เป็นไรครับทุกคนแต่เรายังได้ <laughs> คลิปนี้ผมบอกว่าผมชอบเล่นผลสายฟ้าใช่ไหมแม่งได้มา2ผลเลยเว้ยแล้วก็ได้ผล spider มาผลหนึ่งนะฮะตอนนี้ผลสายฟ้า3ผลผล spider 3ผลแล้วโอ้แต่ละผลนี่ผมก็3ผลหมดแล้วนะไม่หมดดิเพราะผลแดงๆนี่ยังอีกเพียบโอเคทุกคนไปเดี๋ยวก็สรุปวันนี้ผลพิษเสียไป2ผลถามว่าคุ้มไหมก็หลายๆคนคงไม่อยากให้เรื่องมากนะก็เลยโอเคก็ถ้าไม่อยากให้เรื่องมากก็โอเคตามนี้เลยเนาะผลสายฟ้า2ผลก็ผล spider ผลหนึ่งนะโอเคไม่เรื่องมากแล้วเนาะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันก่อนไปนะฮะฟึบ ไม่น่าสุ่มเลยวะ เป็นไงบ้างทุกคนผมไม่เรื่องมากแล้วใช่ไหมหรือเรื่องมากอยู่หรือยังไงนี่จะแบบไม่คิดอะไรแล้วไม่ค่อยคิดมากแล้วนะผลพิษนี่แพงกว่าผลพระมันแรงกว่าผลพระเยอะนะผลพิษนี่ผมแบบโอเคก็ทำตามคนดูอ่ะคนดูว่าผมเรื่องมากผมก็โอเคผมก็ไม่เรื่องมากแล้วอ่ะจะมีใครว่าผมเรื่องมากอีกหรือเปล่านี่โอเคทุกคนคงมีประมาณนี้นะฮะคงไม่เรื่องมากแล้วเนาะทุกคนเนาะโอเคก็คลิปนี้คงมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนก็วันนี้ก็เสียผลพิษไป2ผลเลยก็ไม่เป็นไรทำเพื่อทุกคนนะจะได้ว่ามองผมแบบไม่เรื่องมากเท่าไหร่เนาะสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรลืมฝากติดตามชมกันด้วยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you again ในครั้งครับผม